เสื่อพลาสติกแบบหนาบางท่านเรียกว่าเสื่อปิกนิก สามารถหิ้วหรือพกพาไปที่ไหนก็ได้เสื่อกระเป๋าหรือเสื่อปิกนิกเล็กเป็นเสื่อปิกนิกใหญ่ ทั้งสองขนาดเป็นแบบ3พับลวดลายสวยค่ะ เนื้อดี มีการมอบผ้ารอบๆเสื่อทั้ง4ด้าน อันนี้เป็นเสื่อพลาสติกทำความสะอาดง่าย คุณลูกค้าลองมาดูถ้าเป็นขนาดเล็กที่เป็นขนาด3พับ แกะออกมาแล้วจะได้เป็น3พับพับที่1พับที่2แล้วก็พับที่3เสื่อ3พับความกว้าง90เซนติเมตรความยาวจะอยู่ที่155เซนติเมตรมีหลายสีลวดลายสวยงามสีเขียวค่ะ แล้วก็สีแดง สีน้ำเงินค่ะ เสื่อปิกนิกใหญ่เสื่อกระเป๋า3พับเช่นเดียวกันนี่ค่ะ นี่ตอนที่1กับตอนที่2นะคะ ตอนที่3ค่ะ ความกว้างจะอยู่ที่130เซนติเมตรความยาวจะอยู่ที่170เซนติเมตรพกพาง่ายสะดวกใช้เสร็จพับกลับไปเก็บ แล้วเป็นรูปทรงกระเป๋าเหมือนเดิมได้นะคะ มีหลายสีค่ะคุณลูกค้าอย่างเช่นอันนี้คือสีเหลือง อันนี้เป็นสีแดง อันนี้เป็นสีน้ำเงิน อันนี้คือเสื่อกระเป๋าหรือเสื่อปิกนิกที่เป็นเสื่อพลาสติก เนื้อหนา เนื้อทน ถ้าเปื้อนหรือสกปรกทำความสะอาดได้ง่าย พกพาสะดวกมี2ขนาดเสื่อปิกนิกเล็กแล้วก็เสื่อปิกนิกใหญ่ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ